ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแคนโกงนะครับ ผมจะมารีวิวแคนโกงนะครับ โอ้ย นี่ครับ รูปลักษณะเกมมันจะ เป็นรูปตัว F นะครับ F สีแดงนะครับ เนี่ย F อยู่แถบล่างครับ F สีแดงครับ โอเคครับ มันจะเป็น F สีแดงนะครับ ก็ให้กดเข้าไปครับ เย้ ขอเบาเสียงหน่อยนะครับ เข้ามามันก็จะเป็นหน้าเกมแบบนี้นะครับ ก็รอครับ รอไม่นานหรอกนะครับ นี่ ได้แล้วครับแคนโกของเราเฮ้ย ตัวนี้มันก็จะไม่เหมือนแคนธรรมดานะครับ ก็สามารถตีอะไรได้ตามปกตินะครับ นี่ครับร่างของกอบลินนะครับ โอเคครับ เราจะไปวอร์มกันสักหน่อยครับ โอเค นี่ครับ skill แยกร่างนะครับ เอาดี เอาดี โอ้ย ต้องเอาเพื่อนไปช่วยแล้ว ไปเลยมังกร ไปไปเลย โอ้ ไปเลยครับ เดี๋ยวหน้าทางนู้น โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเรียนไปเลย ไปเลย ไป เรามาดูกันนะครับว่าจะแตกหรือไม่แตกกัน ไปเลย แต่ตอนนี้โกเลมเขากำลังจะไปฆ่าเพื่อนอีกคนนึง แล้วก็ใช่แต่กำลังเกิดลูก มีมีอีกตัวนึงนะครับ มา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  ตัวแรกจะยิงรัวนะครับ อ่า โอเคได้ได้ ได้ไปเลย ไปเลยครับ สองนะครับ โอ้แทงแตก อืม เร็วรีบแทงไปเลย โอ้โกเลมก็ยังมีเยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงเราตายแล้วนะครับ โอเคครับตีเลยครับ ปัง เร็วหน่อยสิ โอเคครับตีครับ โอ้ตีตีแล้ว ตีแล้วเข้า อีกแค่ป้อมเดียวตีเข้าไป ปังตายแล้ว ปัง โอเคครับ บายนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าใครอยากได้แคนนี้ ผมจะมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติดตามนะครับ ประมาณสักยี่สิบคนนะครับยี่สิบคนเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็จะให้ลิงก์ แคนโกงนี้ไว้ข้างล่างนะครับ ผมขอเพียงแค่ยี่สิบคนนะครับ ก็บ๊ายบายครับ